นี่คือการเรียนรู้
ที่ไม่ได้มีอยู่
แค่ในตำรา
กับมหาลัยชีวิต
อยู่กับความเป็นจริง
ใช้ความรู้ควงคู่คุณธรรม
ที่นี่สหกิจ
เวสเทิร์นดิจิตอล
มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับ เด็กมีวินัยมากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น
เปลี่ยนมากรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องตื่นเช้าทำงานเมื่อก่อนเรียน พักเบรกเล่นทะเลทลายเดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะเบรกก็เบรกเป็นเวลาพักก็พักเป็นเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องมีความรับผิดชอบในงานที่พี่ซุปให้ มอบหมายงานให้มาค่ะ
แต่ว่าเรามาทำงานที่เนี่ย เราต้องรับผิดชอบคือต้องมา งานพี่เขามอบหมายมาเราต้องทำให้ได้
ต้องทำงานให้เสร็จอะ พี่สั่งงานมาเราต้องทำให้เสร็จครับ เราจะมาแบบว่าอย่างตอนเรียนเราจะมาแบบ เหนื่อยไม่ไปอะไรสักก็ได้แต่แบบว่าพอทำงานจริงนี่ไม่ได้ครับคือว่าคุณต้องทำงานให้เสร็จตามที่พี่สั่งอะไรเงี้ยงานจริงไม่ใช่เหมือนการเรียนครับมันไม่ใช่แบบจะราบรื่นง่ายๆมีโจทย์มาให้เราเราก็แค่คิดไปแต่นี่เราต้องไปหาปัญหาเอง คำนวณเอง นำเสนอเอง คิดรูปแบบการนำเสนอเอง ต้องทำเองทุกอย่างครับ เปลี่ยนครับเหมือนว่าพฤติกรรมเราโตขึ้นการพูดจาก็ดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับการใช้ชีวิตโตขึ้นครับแบบรับผิดชอบมากขึ้น
ก็หน้าที่และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นจากการเป็นนักศึกษาทำยังไงก็ได้ของคุณขอให้งานเสร็จตามกำหนดผมก็โอเคแล้ว
เด็กเรียนในห้องเนี่ยแปลงความรู้ออกมาไม่ได้ พอเด็กมาเจอในที่ทำงานเนี่ยเด็กหลายๆคนเนี่ยเกิดการช็อกทางด้านวัฒนธรรม เด็กต้องปรับตัวเยอะมาก เขารู้เยอะมากตลอดระยะเวลาที่เราเรียนมาแต่พอมาถึงที่ทำงานเนี่ยเขาแปลงออกมาไม่ได้เลยเขางงมาก
ผมไม่รู้เลยครับว่าเนี่ยถ้ามาอยู่บริษัทเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เดือนแรกเหมือนกับว่าเราเข้ามาแล้วเราทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วเราก็กลัวมากกลัวที่จะทำงานกลัวที่จะไปคุยกับพี่ไปคุยกับแผนกอื่นการใช้ภาษาการพูดการแสดงออกเรารู้สึกว่าเรามาทำช่วงแรกๆเราท้อเราเหนื่อยเราต้องตื่นเช้า เราจะต้องเจอแรงกดดัน ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
อาทิตย์แรกผมมาผมลำบากมากเลยพี่ก็คือ งานด้านคอมพิวเตอร์นี่ผมไม่มีความรู้เลยพวกเว็บแอปพลิเคชันพวก เซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆพวกผมไม่มีความรู้ในด้านนี้มาเลยครับก็คือมาเริ่มเรียนรู้กับพวกพี่เข้ามา
พอมาถึงนี่คือแบบว่าความรู้น่าจะเป็นศูนย์นะคะพี่คือแบบว่าคือมีความรู้แต่ว่านำมาใช้ไม่ถูกอะค่ะแล้วบางทีก็อาจจะเรียนมาตั้งแต่ปี1ปี2แล้วก็จะลืมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรียนแต่ในมหาวิทยาลัยนี่ จะไม่รู้เลยว่าประสบการณ์ข้างนอกเป็นยังไงเราได้ทำงานจริง ได้เข้าสู่ระบบงานจริงๆบางครั้งก็กดดันบ้างงานมาแล้วทำไม่ทันนะ
แต่ก่อนผมอยู่ผม ก็อยู่ที่มหาลัยนี่จะส่งจริงๆค่อยทำครับแต่อยู่นี่ก็คือต้องมีการวางแผนต้องปรับต้อง ทำวางมาเป็น step step เป็นแผนแผนมา พี่ก็จะบอกเสมอว่ามาอยู่เป็นพี่เป็นน้องเราไม่ใช่มาเป็นเจ้านายลูกน้องอย่างนี้ประทับใจที่ได้จากไปที่นี่คือพี่เขาจะพยายามบอกกับผมตลอดว่า ทำตัวให้เป็นเหมือนพนักงานอย่าคิดว่าเราเป็นนักศึกษาสหกิจ
ทุกๆวันเนี่ยเด็กจะต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรเพราะว่า มีรายงาน มีโปรเจกต์ ที่จะต้องทำ
ช่วง3 เดือนถึง6 เดือนหลังเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นพนักงานคนหนึ่งเลยเรามีงานประจำที่ต้องทำทุกวัน ไม่มาไม่ได้เราหยุดไปหลายวันเงี้ยบางทีงานพี่เขาค้างไว้กับเราอะ แล้วเราไม่ได้เอางานเขามา present คือเขาจะต้องเอางานไปใช้แล้วแบบเราไม่มา ใช่เรารู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกแย่มาก
เครียดเหมือนกัน แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยโดนว่าอีกแล้วอันนี้ก็โดนว่าอันนี้ก็โดนว่าคือบางทีเราก็ไม่ชอบ แต่เราจะทำยังไงล่ะทำตัวยังไงล่ะให้อยู่ในองค์กรแบบนี้ได้ไม่ใช่ว่าต่อไปเราทำงานเราคิดที่จะแบบว่าอยู่กับคนที่เราชอบเท่านั้นมันก็ไม่ใช่ สิ่งนี้คืออันนี้หนูเจอมาจริงๆเลยมันก็มีผลต่อการทำงานอย่างมากเลยว่า จะทำยังไงดีชอบวิธีการแก้ปัญหาของพี่แต่ละคนบอกถึงปัญหาได้อะไรได้แต่ซึ่งของหนูเนี่ยจะยังไม่สามารถที่จะบอกปัญหาได้ที่แน่นอนเหมือนกับเราต้องให้ขอคำปรึกษาจากพี่เขาอยู่อะค่ะ
พอเรารับน้องมาเนี่ยเราได้คุยกับน้อง ให้น้องเข้าไปศึกษากระบวนการผลิต แล้วเราก็ลองคุยกันว่าไอ้เนี่ยคือความสำคัญของโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เป็นยังไง แล้วเราก็มาประชุมกันว่าโอเคตกลงเราเลือกทำโปรเจกต์ไหนกัน
คือตอนแรกที่คิดมาเนี่ยก็คงคิดว่าอาจจะเหมือนเรามาฝึกงานแล้วก็พี่เขาอาจจะมีเรื่องให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาจริงๆแล้วเหมือนเราได้ลงมือทำจริงๆเราต้องเข้าไปดูเครื่องเองเราต้องหาปัญหาเราต้องหา เหมือนเราต้องคิดทำเองแล้วไปเสนอพี่เขาวิธีแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องที่เขาให้เรามาตอนอาจารย์มาสหกิจอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่านักศึกษามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะบอกตรงๆว่าเรื่องนี้หนูต้องไปศึกษาเพิ่มมานะความรู้มันต้องมีมากกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเขียนโปรแกรมนะครับ VB VBA เชื่อมต่อกับ Excel ครับผมดึงเซลล์ต่างๆมาเป็น report ให้พี่เขาใช้งาน แล้วก็ถ้าโปรเจกต์เสร็จก็จะมี การเข้าไปทำงานของในส่วนของ Debug เต็มๆ
สิ่งหนึ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้มากๆก็คือบางทีเนี่ยเวลาเราอยู่ในมหาลัยเนี่ย เราจะเรียนแต่รับแต่ในเชิงของทักษะในด้านความรู้และวิชาการ เราต้องการคนที่พบปัญหาเจอปัญหาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาเป็นแล้วนำคำตอบ หรือวิธีแก้ไขปัญหากลับมาเสนอในที่ทำงานนี่คือสิ่งที่เด็กจะได้รับในช่วงสหกิจ4 เดือนกับเรา
เวลาเราทำงานจริงๆ เวลาเราฝึกงานที่นี่ ปัญหาที่เราเจอมันไม่ได้เหมือนในตำรานะคะ มันจะเป็นแบบ เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับโครงการสหกิจอะค่ะ มันไม่ใช่แค่การฝึกงานอย่างเดียว มันจะเป็นการทำโปรเจกต์ด้วย ซึ่งได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทั้งโรงงาน ทั้งตัวเราสามฝ่ายเลยสิคะ มหาวิทยาลัยด้วย
ได้มิตรภาพค่ะรู้สึกว่ายิ่งจะจากที่นี่ไปแล้ว ยิ่งคิดถึงถามว่าทีแรกอยากทำงานที่นี่ไหมคงต้องส่ายหน้าว่าไม่อยากทำเลยเพราะว่าโรงงานเป็นอะไรที่ต้องฝึกตัวเองต้องตื่นแต่เช้ากลับงานกลับบ้านก็มืด ใช่แต่พอตอนนี้ถามว่าด้วยมิตรภาพแล้วก็ลักษณะงานที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยถามว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำงานที่นี่ไหมก็ยังเลือกที่ยังอยากจะทำงานที่นี่แล้วก็รู้สึกรักที่นี่มากๆ
คือตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยคิดว่ามันเป็นแค่แบบการทำงานปกติคือเราเรียนรู้แบบแป๊บเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้สำหรับปุ๋ยแบบตอนแรกเหมือนนานเฮ้ยทำไมมันกว่าจะ6 เดือนอะไรเงี้ยแต่พอมาทำงานจริงๆแบบอ้าว6 เดือนแล้วเหรอแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยพอทำไปทำมาก็จะเพลิน เพลินเพลินจนแบบลืมเลยว่าเออเนี่ย6 เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยการตรงต่อเวลานัดกี่โมงเหมือนนัดส่งงานอย่างนี้บ่ายโมงก็คือบ่ายโมงมีครั้งหนึ่งที่ปุ๋ยแบบเฮ้ยบ่ายโมงแล้วแบบยังกลัวอยู่ตอนแรกๆที่มาอะไรเงี้ยก็ไม่เข้าไปจนพี่เขาต้องมาตามอ่ะรู้สึกผิดอันนี้รู้สึกผิดที่รู้สึกผิดมากคือเราเป็นผู้น้อยเราน่าจะแบบ ไปรอพี่เขานะแต่เราก็ไม่ไปอะไรเงี้ย
โครงการที่เด็กทำเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของตัวนักศึกษาเองในแง่ของการวางแผนการจ้างงานในอนาคตเนี่ยก็ได้อะไรมากยกตัวอย่างเช่นเด็กนักศึกษามาฝึกงานกับเรา4 เดือนเนี่ยเราจะได้เห็นศักยภาพของเด็กจริงๆว่าเด็กเนี่ยเขามีความสามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมขององค์กรทำงานกับเราได้หรือเปล่าซึ่งเหมือนเป็นการทดลองงาน
คนอื่นที่ไปทำงานแล้วแบบ ไปทำงานแล้วก็ไปเริ่มประสบการณ์ใหม่ของการทำงานแต่เราได้ประสบการณ์ตรงนั้นจากการมาเป็นสหกิจ ในตอนนี้วันนี้สิ่งที่พวกพี่ๆสอนอ่ะพี่ๆเขามีประสบการณ์เขาคงจะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเรา
สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยเราก็มุ่งหวังในใจว่ามันจะทำให้การศึกษาของเราเนี่ยนะคะเด็กๆรุ่นน้องเราเนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็สามารถทำงานได้จริงในอนาคตของเขา
สิ่งที่ทำต่อไปนี้เนี่ย มันจะเกิดผลลัพธ์นะครับให้กับทุกภาคส่วนนะครับตัวมหาลัยเองก็ได้นักศึกษาเองจะได้อย่างเยอะมาก แล้วสถานประกอบการเนี่ยจะพบเลยว่าไม่เป็นภาระอย่างในอดีตที่ผ่านมา และสิ่งที่ทำต่อไปนี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อใครนะครับ ทำเพื่อลูกหลานเรา
สหกิจศึกษาทำให้เราได้เรียนรู้
วิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาเป็น รู้จักตน รู้จักคน รู้จักงาน
สหกิจศึกษาเป็นมากกว่าที่คุณคิด